เป็นสีรุ้งใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าในวันนี้ด้วยสภาพอากาศนะคะ เราก็เลยไม่มีธงเอ่อพรมสีรุ้ง แต่ว่าความสวยงามนะคะ และก็สีสันยังคงเดิมค่ะ
ยัง ยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดนะคะ ขบวนที่หนึ่งค่ะ วงโยธวาทิตโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงรายค่ะ
นำโดยผู้อำนวยการสถานศึกษาครับผู้อำนวยการบุญชูเอี่ยมเพชรด้วยคณะครูและน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงรายครับ
มาในเพลงเต่างอย
ฟังเต่างอยแล้วขาไม่อยู่กับพ่อเต่างอยนะฮะตอนนี้
หลังจากขบวนวงโยธวาทิตเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเข้าสู่การรับชมการแสดงของ Dot Collection ค่ะ
การแสดงในชุดนี้นะครับ มาสร้างสีสันให้กับขบวนพาเหรดของเราในวันนี้ครับ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับ Not Collection ครับ
อ้าว อ้าวนี่ดังแล้ว อ่านั่งไฟหกโมงครึ่งพี่ ได้พี่
ว้าวปรบมือให้กับ
ครับการแสดงในชุดนี้นะครับนำกระบวนพาเหรดเข้ามานะครับพร้อมด้วยกระบวนพาเหรดโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงรายครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
และมวลหมู่ดอกไม้กำลังจะ เบ่งบานนะคะ แล้วก็เคลื่อนขบวนค่ะโอ้โหสดใสมากๆเลยน้องๆปรบมือต้อนรับอีกครั้งค่ะ
เข้ากันดีมากเลยนะครับ ครับ
โบกมือทักทายหน่อยค่ะเหล่าดอกไม้
ดอกไม้สวยงามนะครับวันนี้
ค่ะพร้อมกับมีกลุ่มของน้องๆนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
ครับผมเหมือนกับคอนเซ็ปต์ของงานเราครับยามฝนโปรยปลาย
ใช่ และตอนนี้และตอนนี้เราจะเข้าสู่ขบวนพาเหรดนะคะ
ดอกไม้ร่าเริง
ที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ ทั้ง TikTok YouTube และ Facebook คู่แรกนะคะ มีนสามขาค่ะ วันนี้ควงคู่กับน้องปอยนะคะ น้องมีนค่ะ คุณมังกรและเจเจ
ครับ อ่านี่
แฟนคลับเขาหมดเลย
อันนี้ หกจุดห้า ล้านคนนะครับตามอยู่ต่อมาครับคุณกรณ์
โอ้โห คุณมังกรคุณกรหนึ่งจุดแปดล้าน
หนึ่งจุดแปด ล้านคุณสตังค์พด
กดคิว
คิวนะฮะ
และ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้แม่ปู่เจ้า น้องโมโตเต็มวัย แฟนคลับขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ ลำสู่ลำน้องการ์ตูนการต้มน้ำค่ะ แล้วก็ story การเดินทาง Journey Story
โอ้โหอันนี้ถือว่าอันดับต้นๆใน TikTok Facebook เลยทีเดียวนะครับวันนี้
เยอะมากเห็นไหมคะ
มากจริงๆนะครับ
และตอนนี้นะคะก็จะเป็นสีสันของเหล่าเด็กๆตัวน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นจักรยานขาไถนะคะ
อ่าเราเพิ่งการแข่งขันไป
ลูก ไถมาเลยค่ะ
นะจักรยานขาไถ
อาไถมาเลยค่ะลูก
อ่า ตอนแรกเราตอนแรกเราอยากจะให้น้องๆโบกมือนะแต่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้
เราจะเป็นโต้นะครับเดี๋ยวน้องๆจะรถล้มนะครับ
น้องๆกำลังตั้งใจไถมากเลยนะคะ โอ้โห ทุกคนมีหมวกกันน็อกที่เป็นหมวกกันน็อกดอกไม้นะคะ
อ่า อย่าสอดมือนะลูกที่
ค่ะขอบคุณเทศบาลนครเชียงรายนะคะ ที่สนับสนุนเสรีภาพเยาวชนและกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ค่ะ
ครับผมอ่าตอนนี้นะครับ กำลัง เคลื่อนเข้ามาเป็น ที ดี ซี ครับ
ค่ะ My Dance Academy นะคะ กลุ่ม Dance ค่ะ ที ดี ซี เอาปรบมือต้อนรับให้กำลังใจน้องๆหน่อยค่ะ
วันนี้จะมาแสดงบนเวทีด้วยนะครับต้อง
เดี๋ยวรอชม เดี๋ยวรอชมนะคะ
ครับผมวันนี้มาสร้างสีสันไปพร้อมๆกันนะครับ
Dance Academy ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมี น้องๆค่ะ นี่จะเป็นชุด
อันนี้น้องๆที่มากับใน ส่วนของต้นเทียนพรรษาที่จัดโชว์นะครับทั้งเจ็ดแห่งนะครับที่มาร่วมในวันนี้
ก็จะเป็นชุดล้านนาชุดผ้าเมืองยินดีเจ้าปรบมือต้อนรับเลยเจ้า งามแพรชวอยู่สีล้านนานะเจ้าสวยงามมากๆเลยค่ะเรามีความหลากหลายมากๆนะคะทั้งแบบแฟนซีสีสันสดใสนะคะของมวลหมู่ดอกไม้แล้วก็มีความงดงามของชุดล้านนาด้วยนะคะในหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ
ครับซึ่งขบวนเข้าร่วมในการขบวนแห่เทียนพรรษาในปีนี้นะครับประกอบไปด้วยหน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วมการประกวดครับประกอบไปด้วยโรงเรียนเทศบาลห้าเด่นห้าโรงเรียนเทศบาลหกนครเชียงรายองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงวิทยาลัยเชียงรายวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมชนเชียงรายไทยเยอรมันและวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกเชียงรายครับ
ค่ะนับว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะเพราะว่าเราก็จะถึงช่วงของวันเข้าพรรษาแล้วค่ะ พระพุทธศาสนาด้วยนะคะน้องๆสวยงามมากๆเลยค่ะนี่มีการแสดงฟ้อนเล็บนะคะ
นี่เป็นการแสดงเป็นส่วนหนึ่งของขบวนแห่เทียนพรรษานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสวยงามมากๆนะคะ และต่อไปค่ะจะได้รับชมนะคะขบวนที่สามเป็นแฟนตาซีกลุ่มชาติพันธุ์นะคะซึ่งนำโดยวงโยธวาทิตค่ะ
โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาเชียงรายนะครับนำขบวนยกขบวนที่สามเข้ามานะครับซึ่งขบวนนี้ครับจะมีทั้งขบวนในส่วนของพี่น้องชาติพันธุ์ของโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาและพี่น้องชุดแฟนตาซีชาวเขาชาติพันธุ์นะครับที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายถึงแม้เราจะมีวัฒนธรรมที่ต่างกันแต่เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ค่ะเรามีมากกว่าสามสิบชาติพันธุ์นะคะเรามีความหลากหลายค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละชุดของเหล่าชาติพันธุ์เองก็มีความสวยงามสีสันสดใสนะคะเหมาะสำหรับงานนี้มากๆเลยทีเดียวค่ะ
วงโยธวาทิต โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษาครับขอเสียงปรบมือนะครับ และขบวนต่อไปครับเป็นขบวนจากมหาวิทยาลัยวัยที่สามนครเชียงรายครับ ครับผม วันนี้นำโดยคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยพร้อมด้วย นักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับ
สูงวัยอย่างมีความสุขนะคะโดยเทศบาลนครเชียงรายค่ะ
สวนี่คือสวยหวังสวยคืนนะครับ
ค่ะ ผ่านไปแล้วสำหรับขบวนที่สามนะคะกับกลุ่ แฟนซีกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ แล้วก็ขบวนที่สี่มหาวิทยาลัยวัยที่สามนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นขบวนที่ห้านะคะ ขบวนพาเหรดของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส นะคะ รุ้งสร้างสรรค์เชียงรายแฟนคลับอยู่ไหนคะ
ครับผมขณะนี้ขบวนรุ้งสร้างสรรค์เชียงรายเคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งที่สำคัญครับ ในส่วนของกลุ่มรุ้งสร้างสรรค์เชียงรายนะครับเป็นการยอมรับและสร้างความเท่าเทียมของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ในจังหวัดเชียงรายนะครับและที่สำคัญเทศบาลนครเชียงรายครับโดยการนำของท่านวันชัยจงสุธนามณีพร้อมด้วยท่านรัตนาจงสุธนามณีที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีครับได้สนับสนุนส่งเสริมคอยเคียงข้างสร้างทุกโอกาสในการดำเนินกิจกรรมของรุ้งสร้างสรรค์เชียงรายตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีมาจนถึงปัจจุบันนะคร
โอ้ สุดยัอดมากๆเลยค่ะ
บ ขอบพระคุณท่านนายกวันชัยท่านนายกรัตนาครับที่ให้การสนับสนุนปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบ นะครับท่านไม่เคยทิ้งกลุ่มรุ้งสร้างสรรค์เชียงรายเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห เบาเจียงไฮ้แต่มารอเตะรอว่าไผ่ว่ารอบกมือเห็นกำแล้วจ้า
ครับตั้งหน้าตั้งหน้าเป็น แอล จี บี ที และติดใจกระโปรงนี่กับปอใจเนาะปอใจนะครับเป็นปอใจผมยาวนะฮะ
วัชรวีนะคะจาก แอล บี ที่เชียงรายก็มาค่ะ
ครับผม
โอ้โหนี่กลุ่มคทากรนะคะ
ครับผม
ถ้าจำไม่ผิดแม่ฟ้าคทากรไหมคะ อะไรคะ คุณผู้ชมระวังด้วยนะคะเพราะว่าน้องๆอาจจะมีการโชว์สักเล็กน้อยนะคะสำหรับคทากรค่ะ
ครับผมและตอนนี้พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือครับ
สวัสดีครับ ผมก็ดู ครับผมสวัสดีครับ ต้องปล่อยปัญหานี่มันได้นะคัดได้
ตอนนี้ขบวนนะคะเคลื่อนไปด้านหน้าได้เลยค่ะ เราก็แอบหวาดเสียวนะคะแต่ด้วยความที่มีการจำกัดนิดนึงนะคะน้องก็เลยโชว์แค่
สีเนาะสีเนาะ โอ้นี่คนนี้ผมพอเลยนะคนเนี้ย
เล็กน้อยนะคะตอนนี้กลุ่มของรุ้งสร้างสรรค์นะคะ
สุดยอดอะ
ครับผมเป็นคน
มาแล้วค่ะ
ในช่วงที่เรา จัดงานพรายนะครับไม่ว่าจะเป็น
ไวมันใช่ไหมคะ
ช่วง ครับผมในช่วงของมิถุนายนนะครับถือว่าเป็น Pride Month นะครับก็เป็นหลากหลายสีสันนะครับวันนี้เคลื่อนเข้ามายังบริเวณของภายในงานแล้วนะครับ
นี่แหละค่ะสีสันนะคะจะได้สร้างความสดใสนะคะให้กับเชียงรายส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะสวยงามมากๆเลย เรามีความหลากหลายนะคะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะคะข้างหลังชุดชุดชุดอะไรคะ
อันนี้ชุดอะไรนะฮะ น้ำหนักคนแบกกับน้ำหนักหุ่นอะไรเยอะกว่ากันครับ
น้ำหนักคุณน่าจะเยอะกว่านะคะน้องน้อยพี่สื่อเจ้า
อ่า
โอ้โห
อันนี้
นี่กลุ่มรุ่งสร้างสรรค์เชียงรายสวยงามมากๆเลยปรบมืออีกครั้งค่ะ
ครับผมสวยงามมากเลย
โอ้ยมีมีมิสไทยแลนด์เวิลด์มาด้วยนะคะ
ครับผม
สวยงามมากค่ะโอ้โห ต้องบอกว่า หนุ่มสาวสองของเชียงรายสวยไม่แพ้กับจังหวัดใดและชาติใดในโลกจริงๆ
สวยงามมากๆนะครับ
สวยมากค่ะ
นี่แค่มีเวลาแต่งแค่หนึ่งชั่วโมง
รังสรรค์ได้ขนาดนี้
แล้วมาโดนฝนไปสิบห้านาที
ค่ะ
ยังสวยได้ขนาดนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหสมรสเท่าเทียมผ่านแล้
อ่า
ว ชูป้ายด้วย
แต่งงานกันเถอะนะป้ายมาบอกนะนะ
ค่ะ งามเจ้ายิ้มเข้าไว้เจ้ายิ้มเข้าไว้โอ้โหหลากหลายมากๆเลยทีเดียวนะคะเห็นไหมคะว่าความแตกต่างอย่างเท่าเทียมค่ะ เทศบาลนครเชียงรายนะคะก็ให้การสนับสนุนนะคะ โอ้โหนี่ ฟาโร ฟาโรมาด้วยค่ะ
ครับผม เราไปฝั่งไปเลยคือคนเนี้ยครับ
เอ่อไหนๆก็แต่งตัวมาหลายชั่วโมงนะคะน้องน้อย อยู่จนถึงท้ายขบวนเลยนะคะ
เอ อเดี๋ยวขึ้นรถขบวนกลับ
มาแล้ว ค่ะ โอ้โหต้องบอกว่าขบวนนี้มีความสดใสมากๆสวยงามที่สุดค่ะ
อ๋อนี่
โอ้โห
ตำนานตำนานนี่ในตำนานนะแม่นกกุลา
ยังอยู่ยงคงกระพันนะคะ
อ่าแม่นกกุลาคาบาเร่เชียงราย
ใช่ค่ะ ใครอยากจะชมโชว์สวยๆไปที่เชียงรายไนท์บาซ่าได้นะคะ
ครับผม
น้องน้ำหวานค่ะ
ปนกบดีแกวงธงนะกระดูกหักนะ
โอ้โหนี่คือเด็กคนรุ่นใหม่นะคะ
ครับผม
เราเปิดโอกาสให้เต็มที่นะคะมีป้ายขอบพระคุณนะคะท่าน นายกวันชัยสงวนนามณีด้วยนะคะน้องๆมีป้ายขอบคุณนะคะ
อ่า
อันนี้เป็นขบวนอะไรอย่างเจ้า สองล้อทีมกับเจ้า
สองล้อทีมอันนี้ขบวนรณรงค์นะฮะ
มาเลยค่ะ โอ้คนอย่างมาอู้งานนี่ได้ผีสิงโตอ่ะ
เออพี่เสือมือหักแล้ว
เออแต่นี่มาพันโคตรเข็มนะ
มาแต่งรถ สวัสดีครับโอ
มาแล้วค่ะ ขอเสียงแฟนคลับหน่อย
้
ขบวนนี้ เราคัดเลือกสาวงามที่สุดของเชียงราย
ครับผม สาวงามที่นั่งบนรถนะครับสาวงามที่นั่งบนขบวนรถอายุรวมกันแล้วเจ็ดร้อยหกสิบห้าปีเข้าเมืองเชียงรายเลยนะ
ปิดท้ายขบวน ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็น
ป้าเปากำลังจะยิ้มนะครับ ไม่ยิ้มดีกว่ามาบอกเจ็ดร้อยเป็นผู้เป็นผู้มีมงหมดเลยครับ
แม่อัด แม่อัดมาพร้อมมงนะคะค่ะทุกคนมีตำแหน่งนะคะ
ครับผมขออนุญาตได้บันทึกภาพร่วมกับท่านนายกวันชัยท่านนายกรัตนานิดหนึ่งนะครับ
คุณอัชรานี่ ค่ะเชิญค่ะ ค่ะคุณอัชรานี่เป็นสาวงามจากเชียงแสนนางงามเชียงแสนลุ่มน้ำโขงนะคะ
อ่า ครับผมเลขาเลขาเลขาชมรมปลวงบ้านมาถ่ายหูกำ ปลวงไม่ไหนปลวง
แม่หลวงเจ้าแม่หลวงบ้าน
เออไม่หลวงมาถ่ายหูกำเนอร์อันนี้ก็เป็นผู้ อำนวยการขบวนนะครับอ่าไม่หลวงบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ ตำแหน่งนี้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะของชมรมรุ้งสร้างสรรค์นะคะ
ครับไม่หลวงไกลเหรอไม่หลวงไกลเหรอถ่ายรูปกลับไป
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชมรมรุ้งสร้างสรรค์นะคะทุกท่านคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
ขอ love love หน่อยได้ไหมคะ love love หน่อยค่ะ mini heart มาแล้วอ่าขอ mini heart หน่อยนะคะ
อ่าวันนี้ถือว่าเราได้ร่วมกันสร้างความประทับใจนะครับเป็นความประทับใจและร่วมกันเฉลิมฉลองนะครับสมรสเท่าเทียมนะครับนี่กฎหมายผ่านในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับรุ้งสร้างสรรค์เชียงราย
วันนี้ใครที่โสดนะคะยังไม่มีคู่ สามารถจะ เล็งขบวนนี้ได้นะคะ
ประหลวงงามเนาะวันนี้เนาะนะครับอ่านี่เอาเลย ประหลวงบ้านนะครับประหลวงบ้านหมู่ห้าสันสลีปากอ้อดอนชัยวันนี้มาอำนวยการ
มาแล้วค่ะโอ้โห
นะนะครับ
บอกแล้วว่าขบวนนี้ไม่ธรรมดา เราคัดสรรทั้งหน้าตาและอายุนะคะเพื่อจะขึ้นขบวนนี้ได้
โอ้ตั้งหลังให้กับมีกันนี่
โบกมือหน่อยค่ะนางงาม
เอา เขาเพื่ออยู่หน้าแหละ เขาเพื่อมาหอบอยู่หลังให้แหละอ๋อ ตั้งหลังนี่ก็มีคนงามนะครับเนอถ้าถ่ายรูปตั้งหลังไปพองเนอ
ปิดท้ายขบวนเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมในโอกาสนี้นะครับตอนนี้เราจะกลับเข้าไปเวทีกลางครับเวทีกลางของเรามีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแสดง
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของเรื่องของ เทียนพรรษานะครับ
กิจกรรมเยอะมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับงานดอกไม้ในสายฝนนะคะเชียงรายดอกไม้งามเป็นปีแรกครั้งแรกของจังหวัดเชียงรายนะคะที่ดอกไม้จะเบ่งบานทุกฤดูกาลในจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับผม และตอนนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับเราจะได้ไปที่เวทีกลางในโอกาสนี้ณเวทีแห่งนี้นะครับเราขออนุญาตพักไปสักครู่หนึ่งนะครับเราจะกลับไปที่เวทีกลางของพระคุณท่านวันชัยจงสุขนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายขอบพระคุณท่านรัตนาจงสุขนามณีท่านที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับในขณะนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้บันทึกภาพ
ค่ะ ค่ะและตอนนี้เชิญน้องๆนะคะในขบวนค่ะ ตอนนี้นะคะในขบวนนะคะชุดสวยงามจะมาร่วม
ครับผม รู้สักนะครับได้บันทึกภาพกับคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงรายนะครับขออนุญาตเชิญครับ
บันทึกภาพ ค่ะ เชิญค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นความงดงามความมีสีสัน